สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ CLS 350 Mercedes-Benz นะครับปี 2011 นะฮะ ปี 2011 นะฮะ CLS 350 เครื่อง 3,500 V6 ครับ ปี 2011 ครับ เราขาย 399 เปิดราคากันเลย อย่ารีรอ อย่าลีลา นะครับ 399,000 บาท ตัวนี้ป้ายแดงเท่าไหร่ไปเช็คกันเอาเองนะฮะ แต่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนครับป้ายแดงนะครับ ราคาไม่ใช่ป้ายแดงนี่ถ้า CLS นี่ราคาแบบ ไม่ธรรมดาแน่นอน นะฮะ ดูครับเครื่องสตาร์ทอยู่นะฮะเครื่องนิ่งกิ๊บ เครื่องไม่มีเสียงเลย เครื่องไม่มีเสียงเลยนะฮะเครื่องเนี้ยบมาก V6 นะครับปี 2011 เราขายเพียง 399,000 บาท รอแป๊บนึง เราขาย399,000 บาทราคาจับต้องได้เลย CLS 350 นะครับรอๆนะฮะคือเห็น เขาเรียกว่าอะไรอะซีรีส์เขาปะ คือแบบคมมาก คือแบบคมมากน่าใช้มาก น่าใช้มากนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับ <coughs> จอ ติดรถมาเลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ แอร์แบ็ก ABS เบาะหนังแท้นี่ตั้งแต่ป้ายแดงนะฮะ เบาะหนังตั้งแต่ป้ายแดงยังไม่เคยทำอะไรเลยพวงมาลัยก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไมล์ 170,000 ครับ ไมล์ 170,000 กระจก กระดิกนะฮะ กระจกไร้ขอบนะฮะ กระจกไร้ขอบนะฮะ กระจกไร้ขอบไม่มีขอบนะครับ เบาะหนังสปอร์ตสปอร์ตนะครับ เบาะหนังสปอร์ตสปอร์ตนะครับ แอร์หลังมีด้วย เบาะหนังแท้ครับ <coughs> เอา นะครับ CLS 350 ปี 2011 399 399ต่อรองได้นิดหน่อยจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับสวยๆเลย ภูมิฐานมาก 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 เนียบมากนะครับเนียบเนียบเลย เนียบเนียบเลย เนียบมาก กระจกไร้ขอบ โคตรเจ๋ง กระจกเป็นกระจกกระดิกนะฮะ เปิดประตูปุ๊บกระจกจะกระดิกลงปั๊บ นะครับ เบาะไฟฟ้ากระจกไฟฟ้า เบาะหนัง แอร์แบ็ก ABS เนียบมาก ปี 2011 ครับ เครื่อง V6 399 สวยมากคันนี้เนี้ยบเลย เนี้ยบเลยใบหน้าใสกิ๊ก สีบอลเงิน นะครับ สีบอลเงินบอลข้างมีไฟเลี้ยว คิ้วรีดน้ำโครเมียม ทรงแบบแบนๆสปอร์ตสปอร์ตนะฮะ คันนี้นี่แบบจี๊ดเลย ราคาจับต้องได้ด้วย 399 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ